เฮดังๆ ข่าวดีมาแล้ว ศบศ.เคาะแล้ว แจกของขวัญปีใหม่ คนละ สี่พันห้าร้อย บาท ได้รับเงินวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางศบศนะคะ ก็ได้เคาะแล้วนะคะว่าจะแจกเงินของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ อีกคนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งจะแจกเงินในวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งการแจกเงิน สี่พันห้าร้อย บาทนี้นะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ ซึ่งทางด้านศบศนะคะ ก็ได้เคาะแล้วนะคะว่าจะแจกคนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เมื่อวันที่สองธันวาคมนะคะ กระทรวงการคลังก็ได้นำเสนอ สี่ โครงการเพื่อต่อยอดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งก็ได้แก่โครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ โครงการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และก็โครงการช็อปดีมีคืนนะคะ ให้กับทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าศบศนะคะ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในการประชุมนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เป็นประธานการประชุมศบศนะคะ ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนะคะ เพื่อพิจารณาและต่อยอดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ได้แก่โครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และก็โครงการช็อปดีมีคืนนะคะ ซึ่งโครงการที่ได้รับความสนใจจากประชาชนในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะให้สิทธิ์กับประชาชนผู้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งจำนวน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ในเฟสที่สองนะคะ ส่วนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมอัตโนมัติเลยนะคะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะ ก็จะต้องใช้วงเงินจำนวน สามพัน บาทให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อใช้เงินจำนวน สามพัน หมดแล้วนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะมีปุ่มให้กดรับสิทธิ์นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องกดรับสิทธิ์นะคะ ก็จะสามารถใช้โครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองต่อได้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้กล่าวนะคะว่าได้เตรียมพิจารณาขยายโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง และก็เพิ่มเงินช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จากปัจจุบันได้รับเพิ่มเดือนละ ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ และก็เพื่อเพิ่มกำลังซื้อนะคะ โดยจะให้สิทธิ์ทั้งคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งที่ไม่ผ่านในรอบแรกนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องเข้าเกณฑ์เงื่อนไขที่กำหนดนะคะ และก็กลุ่มเดิมที่ลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสแรก สิบ ล้านคนนะคะ โดยกลุ่มหลังนี้นะคะจำนวน สิบ ล้านคนนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ทันทีนะคะ เนื่องจากมีข้อมูลอยู่ในระบบทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ว่าการจะได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สองต่อทันทีนะคะ ก็จะต้องใช้เงินจำนวน สามพัน บาทให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับเงินต่ออีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ ก็จะได้รับวงเงินจำนวน สี่พันห้าร้อย บาทเลยนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ